สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กำลังจะออกไปวอลมาร์ทค่ะ จะไปหาซื้อ ของมาทำราดหน้า เนื่องอยากกินราดหน้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่อยู่ในเมืองนะคะ ในหมู่บ้าน บ้านนี้ก็อยู่ในเมืองค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่ในเมืองจริงๆ ในเมืองจริงๆ รถก็จะเยอะกว่านี้หน่อย นี่ก็จะไม่ค่อยมีรถผ่านเท่าไหร่ สุดทางนั้นก็ สุดทางประมาณ3บล็อก ก็เป็นมหาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยของไวโอมิง
Wyoming
นี่ก็จะเป็นโรงเรียน มัธยมปลายของในเมืองนี้นะคะ ไม่แน่อาจจะได้มาทำงานที่นี่ก็ได้นะ <laughs> ตึกสูงๆ ไม่สูงมาก 2-3 ชั้นข้างหน้านะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นที่อยู่ของคนชราค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร <laughs> บ้านเราก็คงจะต้องเป็น บ้านบางแคอะไรพวกนี้เนาะ แต่ที่นี่เขาจะเป็นคนแก่มาอยู่ที่นี่ แต่ว่าไม่มีคนดูแลนะคะ เขาจะอยู่ของเขาเอง ลูกหลานก็มาหาเป็นครั้งคราวก็ว่ากันไป มาถึง วอลมาร์ทแล้วนะคะ อยู่นี่ จะมีสองห้างใหญ่ๆ ก็จะมี ลิลลี่กับ วอลมาร์ทค่ะ นอกนั้นก็จะเป็น รายย่อยเล็กๆ เพิ่งเปิดใหม่ก็มี วันนี้ คนค่อนข้างหนาตาอยู่นะ รถจอดเยอะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ก่อนเข้าไปก็ต้อง in trend หน่อยนะคะ ต้องใส่แมสกันนะคะ เดี๋ยวโดนลุม โอเค ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ที่เก่า อันดับแรกเลยต้องหาแป้งก่อนค่ะ แป้งมัน ครั้งที่แล้วเคยพยายามหาไม่มี หมด พอหมดแล้วก็ ความอยากก็หายไป ก็ล้มเลิกเมนูนั้นไป วันนี้หวังว่าจะได้นะคะ นู่นนมแป้ง A14 นี่ค่ะ สรุปแล้ว หาแป้งมันไม่มีนะคะ แป้งมัน ไปคิดเงินก่อน เสร็จแล้วนะคะ ชอบเสร็จแล้ว สรุป ไม่ได้แป้งมัน ก็เลยซื้อแผ่นแป้งอะค่ะ ที่ว่าเขาเอาไว้ใช้ทำปอเปี๊ยะทอดอะไรพวกเนี้ย ก็เลยว่าจะเอาแผ่นแป้งนั้นไป แล้วก็จะไป ซอยให้มันเป็นเส้นหมี่ค่ะ เส้นบะหมี่ ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปคลุกนวดแป้งอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวจะกลับไปบ้านไปลงมือทำกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่มาเดินบ่อยๆนะคะ วอชิงตันพาร์ค เป็นสวนที่ใหญ่เหมือนกันนะ รถไม่ได้ล้างกระจกไม่ใสต้องขออภัยค่ะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียน ประถม อยู่ใกล้บ้านนะคะ กลางวันนี่เจียวจ้าวเลยเด็ก <laughs> พักกลางวันเด็กออกมาเล่น ถึงแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ กำลังจะลงมือทำ ราดหน้าหมี่กรอบ จะออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ หาแป้งมันไม่ได้นะคะ แป้งมันไม่ได้ หาสองห้างเลยไม่มีเลย ก็ใช้นี้ค่ะ มันตัวหนังสือกลับกันหรือเปล่า มันจะเป็น ทำ ปอเปี๊ยะค่ะ ทำปอเปี๊ยะทอดเขาก็จะมีมาเป็นแผ่นๆอยู่แล้ว เป็นแผ่นๆ เดี๋ยวเราก็จะทำการซอยนะคะ เปิดไฟ สว่างขึ้นไหม นี่ค่ะ ตัดแล้วมันก็จะได้เป็นเส้นประมาณนี้ หน้าตาเหมือนคนทำ หน้าตาดี <laughs> มันก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวจะซอยค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นแผ่นๆบางๆ เราก็จะซอยให้เป็นเหมือนเส้นบะหมี่ค่ะ ซอยเป็นเส้นๆ แล้วเราก็จะเอาไปทอด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เส้น บะหมี่ของเรา <laughs> อีกนิดนึงก็จะเป็นเส้นใหญ่แล้วนะคะ <laughs> แรกๆก็เล็กอยู่หรอก หลังๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ขี้เกียจเนาะ หิวแล้ว ไปดูตอนทอดกันค่ะ กำลังตั้งน้ำมัน รอน้ำมันร้อนค่ะ จะทอด บะหมี่ค่ะ เข้ามาเม้าท์มอยกัน เล่าถึงเรื่องของ งานที่ไปสัมภาษณ์มาค่ะ วันนี้ พอ ส่งข้อความมาบอกว่าหัวหน้าคนที่รู้จักกันที่เขาสัมภาษณ์เราเมื่อ 3-4 วันก่อน เขาบอกว่า ตัวเขาอะแจ้งกับทาง สำนักงานใหญ่ว่าให้จ้างเรา ให้รับเราเข้าทำงาน แต่ว่า เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลในเรื่องของเอกสารนะคะ เขายังไม่ได้ทำเรื่องเอกสารให้เรียบร้อยเลย เขาพักร้อนกันหมดเลย เพราะวันนั้นที่ไปสัมภาษณ์คือมันเป็นวันศุกร์ แล้วคือ วันนี้ก็วันอังคารเนาะ เขาก็คือน่าจะพักร้อนยาวต่อมาตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็เลยยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ก็คิดว่าคือเขาน่าจะติดต่อเราภายในอาทิตย์นี้ค่ะ อย่างที่เขาแจ้งว่าคือเขาจะแจ้งภายในอาทิตย์นี้ แต่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นวันไหน อาจจะเป็นสุดสัปดาห์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้รับเมล จาก โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งอะค่ะ ก็คือสมัครไว้4ตำแหน่งอย่างที่เล่าให้ฟัง สมัครไว้4ตำแหน่ง ผู้ช่วยบนรถรับส่งนักเรียน คนขับรถ แล้วก็ภารโรงสองแห่งที่เขาเปิดรับก็คือโรงเรียน อีกโรงเรียนเนี้ยคือเขา อยู่ไกลบ้านหน่อยประมาณ 60-70 กิโลเมตรนะคะ 30-40 นาทีกว่าจะถึงเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหิมะตลอดเส้นทาง บ้านคนไม่ค่อยมีเลยตลอดเส้นทาง แล้วถนนมันก็จะลื่น พอก็กลัวอันตรายตรงนี้ พอก็ไม่อยากให้ไปทำ ก็พอดีเขามา เปิดรับสมัครที่โรงเรียนม.ปลายที่ว่าอยู่ในเมืองใกล้ๆบ้านนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะไปทำตรงนี้มากกว่า แต่ว่าพอดีว่าทางที่ไกลๆนั้นน่ะ ที่โรงเรียนที่อยู่ไกลๆบ้านนั้นน่ะ เขาส่งเมลมาว่า จะสอบสัมภาษณ์เราพรุ่งนี้ สะดวกไหมยังสนใจอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ไง คือเขาส่งเมลมาหาเราก็ส่วนหนึ่งตัวเขาเองเขามาที่ทำงานเดียวกับพอค่ะเขาก็บอกพอบอกว่าตัวเราอะสนใจอยู่ไหม ถ้ายังสนใจเราก็จะได้เรียกสัมภาษณ์ก็ให้ไปสัมภาษณ์ พรุ่งนี้ มีแต่ว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้3 ปีก็ทำงานด้านนี้มา3 ปีแล้ว แล้วตัวเขาก็พักอาศัยอยู่ที่นั่นอยู่ด้วย ก็เลยคิดว่า ต่อให้เราไปสัมภาษณ์ยังไงตัวเลือกที่ดีที่สุดเขาก็คงจะเลือกผู้หญิงคนนั้นนะเนาะประสบการณ์เขาดีกว่าแล้วเขาก็พักอยู่ที่นั่นเป็นคนถิ่นนั้นอยู่แล้วอะ ดีกว่าจะมาเลือกเรา มันก็อันตรายกับเรา บางทีเราก็ไม่สามารถไปทำงานให้เขาได้ช่วงหน้าหนาว มันไม่ใช่วันสองวันนะหน้าหนาวมันครึ่งปีมัน6 เดือนอ่ะ ก็เลย ปรึกษากับพอก็บอกว่าทำตรงนี้ไปก่อน ยังไงวันข้างหน้าเราก็ขยับขยายได้อะไรประมาณนี้ก็ดีก็จริง มันอยู่ใกล้บ้านด้วยมันก็ปลอดภัยอะเนาะ ก็เลย ตอบเมล กลับไปว่าขอบคุณที่ติดต่อกลับมา เราได้งานที่นี่แล้วอะไรประมาณนี้ก็บอกเขาก็แจ้งเขาแค่นั้นเองสั้นๆคือใจเราอยากจะทำงานที่เต็มเวลาเต็มวัน full time อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นงานภารโรงตำแหน่งที่ว่าโรงเรียนม.ปลายที่เนี่ยเป็นภารโรงม.ปลายที่นี่ที่เมืองเนี้ยค่ะ มันดีนะมันมีสองกะกะเช้ากับกะบ่ายกะเช้าเริ่มกี่โมงไม่แน่ใจแต่ว่าหัวหน้าคนที่เขาไปพักร้อนแล้วเขายังไม่ได้เรียกใครสัมภาษณ์เลยนั่นแหละเขาก่อนหน้านี้เขามาแจ้งพอบอกว่าตอนนี้เปิดรับนะขอเป็นผู้หญิงเลยเขาต้องการผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงออกไปเขาต้องการแค่ผู้หญิงทำงานช่วงกะบ่าย กะบ่ายก็ประมาณ 3:30 นนักเรียนเลิกเรียนแล้วจนถึง 5 ทุ่ม มันดีอ่ะชอบอ่ะอยากทำตรงนี้มากกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องเจอกับเด็กถ้าทำงานช่วงกลางวันเจอกับเด็ก ทำทั้งวันไม่หมดไม่จบไม่สิ้นถูกไหมแต่ถ้าเราทำหลังเลิกเรียนนักเรียนกลับบ้านหมดแล้วเราทำเสร็จก็คือเสร็จแค่นั้นเองมันไม่ต้องวุ่นวายกับใครเนี่ยอยากทำตรงนี้แต่ ปัญหาได้ข่าวมาก่อนหน้านี้ 2-3 วันเหมือนกันว่าผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกันที่ทำงานพอเคยคุยกันเหมือนกัน ตอนนี้เขาทำงานตำแหน่ง คนขับรถรับส่งนักเรียนอยู่ แต่ว่าเขาก็ยื่นใบสมัครในตำแหน่งภารโรงที่โรงเรียนม.ปลายนี่เหมือนกันก็เลยคิดว่า เราก็คงจะ ปิ้วคงจะ ชวดแล้วแหละงานนี้คงจะชวดตำแหน่งนี้แล้วแหละ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาก็มีประสบการณ์ด้านการทำงานแล้วก็เขาก็เป็นฝรั่งอ่ะเขาก็ภาษาอะไรคือเขาดีกว่าเราโปรไฟล์เขาดีกว่าเราก็เลยคิดว่า คงไม่ได้แน่ๆ ก็เลยว่าจะทำตำแหน่งนี้ไปก่อนผู้ช่วยบนรถรับส่งไปก่อน เพราะว่าวันนี้พอบอกว่า คุยกับเลขาที่ว่าอยู่หน้าห้องเขาก็พูดเหมือนกันว่าไม่ต้องกังวล ต่อให้เราสัมภาษณ์ในตำแหน่งนี้ในตำแหน่งผู้ช่วยนี้แต่ยังไงวันหนึ่งเขาก็อาจจะรับเรา เขาเรียกว่าไง เขาก็จะให้เราทำงานเหมือนกับ ภานโรงนั่นแหละ หรืออะไรประมาณนี้คือมันโอกาสขยับขยายก้าวหน้าที่อยู่ในเมืองมันง่ายกว่าไงไปอยู่ที่นู่นมันกันดารมันไกลมันก็ลำบาก เราย้ายไปตำแหน่งไหนมันก็ยากจะเข้ามาในเมืองก็ยากเพราะว่าคนในเมืองเขาก็มีอยู่แล้วถูกไหม ก็เลยโอเคโอเค ปลอบใจได้ดีมาก ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่า เขารับเราได้รับเราแล้วแหละเพราะว่า หลังจากที่สัมภาษณ์วันนั้นพอก็บอกว่าการที่เรียกคุณมาสัมภาษณ์แบบเนี้ย มันก็หมายความว่าคุณได้งานแล้วแหละก็เลยถามเขาว่าเอาทำไมอ่ะทำไมถึงคิดว่าเราได้งานแน่นอนเขาบอกว่า ก็ง่ายๆอย่างคุณเข้าไปในร้านแมคโดนัลล์คุณเข้าไปในร้านคุณต้องได้แมคโดนัลล์กลับมาอะไรประมาณนั้นก็คือฝรั่งตัวเขาคิดแบบนั้นนะ แล้วก็พอดีวันนี้หัวหน้าเขาก็ confirm ให้ฟังว่าได้แจ้งไปแล้วเพราะว่าเขาสัมภาษณ์เราเนาะเขาแจ้งกับสำนักงานใหญ่ไปแล้วว่าให้จ้างเรา ยังไงขอให้ได้งานไปก่อน โอเคเดี๋ยวจะทอด ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวจะทอด เห็นไหมเอ่ย จะออกมาเป็นยังไงเนาะ นี่ <laughs> เต็มหม้อเลย ใช้นี่ คีบเอานะคะ มีกระชอนแต่ว่าเล็กค่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะคะ พอได้ไหม <laughs> เสร็จแล้วนะคะหมี่กรอบของเราทอดเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ ไงคะ นี่ค่ะก็จะเป็น <laughs> ตอนแรกที่ทอดไม่ได้มัดรวมกันอย่างนี้แต่กระจายไปคนละทิศละทางเลยค่ะ ตอนหลังมาก็เลยมัดรวมกันไว้มันจะได้ง่ายเวลาเรา ไปวางบนจานนะคะแล้วก็ ราดน้ำ Rad Na ค่ะ โอเค เรียบร้อยนี่กินทั้งหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปทำน้ำซุปกันค่ะทำน้ำ Rad Na กันค่ะ ผักที่เราใช้เป็นบรอกโคลีแล้วก็แครอทนะคะ ไม่มีคะน้าเหมือนกับบ้านเรา เดี๋ยวเราจะต้มผักก่อนลวกผักอะค่ะ ลวกผักในน้ำร้อนแล้วก็จะเอาไป เทน้ำร้อนออกแล้วก็ ลดความร้อนเลยใส่น้ำเย็นลงไป เหมือน เรียกว่าไงอะ ก็คือทำให้หายร้อนนะคะ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้ วิธีนี้จะทำให้ผักคงความเขียวไว้ค่ะ สีก็จะสดใส น่ารับประทาน ก็จะลวกผักก่อนนะคะ หมดยัง โอเค นี่ค่ะ ผักที่เราลวกแล้ว ลวกประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แค่ให้เขาดูสลดลง แล้วก็มาพักไว้ค่ะ หลังจากที่ลวกผักพักไว้แล้วนะคะ เราก็มาเจียวกระเทียมกัน เจียวให้หอมนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ค่ะ เมื่อกระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำซุป ใครมีน้ำซุปใส่น้ำซุปนะคะ นี่ใส่น้ำเปล่าลงไป นะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเอาทีหลังค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่กุ้งค่ะ แล้วแต่นะคะว่าใครจะใส่อะไร บางคนก็ถ้าชอบหมูก็ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไป แล้วก็ใส่ผักค่ะ ผักที่ลวกไว้ กุ้งไม่ต้องรอนานมากก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นกุ้งสุกค่ะ กุ้งสุกแล้ว ผักเราก็ลวกแล้ว <laughs> รอเดือดอีกครั้งก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ บอกไม่ได้นะคะว่าเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนใส่น้ำมาก ใส่น้ำน้อย มันก็จะ ปริมาณเครื่องปรุงเราก็ไม่เท่ากันนะเนาะ อันนี้เป็น ซีอิ๊วขาวค่ะ จะลองใส่ สักเท่านี้นะคะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะประมาณ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ คนอร์ไก่ ประมาณครึ่งทัพพี ชิมค่ะ เราก็จะใส่แป้งมันละลายน้ำ แต่ว่าเราหาแป้งมันไม่ได้ เราก็เลยใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แป้งอเนกประสงค์ที่เขาใช้ทำเค้กทำคุกกี้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ เราก็ใช้ตามมีตามเกิดที่เรามีอยู่เนาะ คนเร็วๆนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะจับตัวกันเป็นก้อน ก่อน โอเคเรียกว่าคนแล้วนะคะ ว่าน้ำข้นแล้วเดี๋ยวจะปิดเตาแล้วก็ ไปราดบนเส้นบะหมี่ที่เราทอดไว้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาจัดใส่จานกันนะคะ นี่บะหมี่ที่เราทอดไว้ตอนแรก ยกมาเป็นแผงแบบนี้เลย หน้าตาพอไปวัดไปวาได้อยู่เนาะ ไปแต่เช้าหรือไปตอนสายๆก็ว่ากันอีกทีนึง <laughs> เห็นไหม มันพองมันก็ดูเหมือนเยอะนะ แต่พอ กดลงแล้วเหลืออีกนิดเดียว นี่ก็จะเป็นน้ำ Rad Na ที่เราทำไว้ กำลังร้อนๆเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตักราดลงไปบนเส้นเลยค่ะ สูตรของ เราก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าอุปกรณ์วัตถุดิบเราหาได้เท่านี้ บ้านนี้มั่งเดี๋ยวไม่เท่ากัน เดี๋ยวน้อยหน้า นี่ค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบกุ้ง คะน้าไม่มีใส่บรอกโคลีค่ะ น่ากินไหม เดี๋ยวต้องรอดูผู้ชิมว่าจะโอเคหรือเปล่า นักชิมมาแล้วนะคะ Hello
Hi. No rice.
ราดหน้า we call ราดหน้า
No. Mm. Mhm.
อร่อยไหม
แซ่บหลายๆอร่อยมาก
<laughs> First time for you.
Uh-huh.
Oh,
Never heard of it.
wow. ราดหน้า
Mm. Rakna.
ราดหน้า
Rakna.
RAD
Rakna.
ราดหน้า
Ah. Mm.
อร่อยไหม
Mm-hmm.
อร่อยมากไหม
Mm-hmm.
เชื่อ
Uh-huh. แซ่บหลาย
อร่อย
ๆอร่อยมากๆ
<laughs> ก็ คลิปนี้ก็ มีมาแชร์เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค ขอกินต่อแล้วกัน ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yes, good boy. <laughs> Good boy. ไม่เหลือ ไม่เหลือเลย
Yeah, back, back.
ฮะ
Yeah, back, back.
อิ่มมากมาก
Ah,
<laughs> So full.
so full.
Yeah. <laughs> เกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยง ขายดีค่ะ ขายดี